PEA เกษตรวิสัยสาขาที่ 134 ตั้งอยู่เลขที่ 232 หมู่ที่ 5 ถนนปัทมานนท์ ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย นายปองพลพดุงสรรผู้จัดการ PEA เกษตรวิสัย มีพนักงานลูกจ้างจำนวน 22 คน ให้บริการด้านกระแสไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 28,357 ราย รายได้ค่ากระแสไฟฟ้าเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 27 ล้านบาท ปรากฏการณ์สภาวะโลกร้อนในปัจจุบัน ได้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้สภาวะโลกร้อนล้วนเกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ดังนั้นกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office โดยได้จัดทำเกณฑ์สำนักงานสีเขียว พร้อมขยายผลไปยังหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดส่วนงานอื่นๆ โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะโลกร้อน รวมทั้งลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เป็นต้น
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการ รณรงค์ส่งเสริมสนับสนุน และดำเนินกิจกรรมตามเกณฑ์สำนักงานสีเขียว ของโครงการสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ตามนโยบายของกฟผ. PEA เกษตรวิสัยจึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี 2563 กับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อปลูกจิตสำนึกสร้างความตระหนักให้บุคลากรภายใน PEA เกษตรวิสัยทุกคน ให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในสำนักงาน ตามเกณฑ์กำหนดสำนักงานสีเขียว เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด การใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างรู้คุณค่า มีแนวทางการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญต้องส่งก๊าซเรือนกระจกสู่บรรยากาศของโลกในปริมาณที่ต่ำ กระทบสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
หมวดที่ 1 การกำหนดนโยบาย การวางแผน การดำเนินงาน และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง PEA เกษตรวิสัย ได้กำหนดขอบเขตพื้นที่จัดทำโครงการสำนักงานสีเขียวจำนวน 8,772.96 ตารางเมตร มีการกำหนดและประกาศใช้นโยบายสิ่งแวดล้อมโดยผู้จัดการ PEA เกษตรวิสัย ซึ่งมีความครอบคลุมสอดคล้องกับนโยบายหลัก และเกณฑ์สำนักงานสีเขียว มีการกำหนดแผนงานโครงการสำนักงานสีเขียวประจำปี 2563 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายบริหารจัดการและคณะกรรมการดำเนินงานครบทั้ง 6 หมวด พร้อมกำหนดบทบาทภารกิจหน้าที่ไว้อย่างชัดเจน คณะกรรมการดำเนินงานหมวดที่ 1 มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบวิเคราะห์ประเด็นปัญหาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหรือ SPEC ซึ่งมีการสำรวจตรวจสอบประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมพร้อมการระบุประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมการใช้ทรัพยากรและพลังงานของแต่ละแผนกให้ครอบคลุมทุกกิจกรรมและมีการสรุปผลการประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมอันดับสูงสุดคือการใช้พลังงานไฟฟ้าคณะกรรมการจึงได้มีการกำหนดเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของ PEA เกษตรวิสัยประจำปี 2563 ซึ่งเปรียบเทียบกับปี 2562 ดังนี้ 1. ปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าลดลง 5% 2. ปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลดลง 5% 3. ปริมาณการใช้น้ำลดลง 5% 4. ปริมาณการใช้กระดาษลดลง 10% 5. ปริมาณก๊าซเรือนกระจกลดลง 5% ด้านกฎหมายและข้อกำหนด PEA เกษตรวิสัยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านกฎหมายโดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับเทคนิคซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบดังนี้ 1. สืบค้นหากฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม 2. ประเมินความสอดคล้องกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม 3. ให้มีการทบทวนกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยปีละ1ครั้งสรุปกฎหมายและข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม 1. กฎกระทรวงกำหนดมาตรการในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยพุทธศักราช 2555 จัดให้มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยซึ่ง40%ของพนักงานลูกจ้างผ่านการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นและแผนฝึกซ้อมดับเพลิงอพยพหนีไฟปีละ1ครั้ง 2. กฎกระทรวงกำหนดมาตรการในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับความร้อนแสงสว่างและเสียงพุทธศักราช 2559 กำหนดแสงสว่างบริเวณงานสำนักงานงานที่ใช้คอมพิวเตอร์งานเขียนงานอ่านและงานจัดเก็บเอกสารความเข้มแสง 400-500 ลักซ์โดยมีการตรวจวัดความเข้มแสงปีละ1ครั้ง ด้านเสียงกำหนดในเวลา 8 ชั่วโมงของการทำงานระดับเสียงเฉลี่ยต้องไม่เกิน 85 เดซิเบล A 3. พระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 กฎหมายคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่มีป้ายแสดงเขตห้ามสูบบุหรี่เขตสูบบุหรี่หากฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในเขตห้ามสูบบุหรี่ต้องโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท 4. เทศบัญญัติเทศบาลตำบลเกษตรวิสัยห้ามมิให้ถ่ายเททิ้งหรือทำให้มีมูลฝอยในที่หรือทางสาธารณะให้คัดแยกมูลฝอยที่เป็นพิษหรืออันตรายจากชุมชน และให้คัดแยกมูลฝอยนำกลับมาใช้ใหม่ออกจากมูลฝอยทั่วไป ติดตั้งบ่อดักไขมันก่อนการระบายน้ำทิ้งพร้อมดูแลรักษาบ่อดักไขมัน ด้านข้อมูลก๊าซเรือนกระจกจากค่าเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก 5% เปรียบเทียบปี 2562 PEA เกษตรวิสัยจึงได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 พบว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกลดลงมากกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกเดือนซึ่งมีแนวโน้มว่าจะสามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าค่าเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ การประชุมทบทวนฝ่ายบริหารกำหนดให้มีการทบทวนประชุมฝ่ายบริหารตามแผนการดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียวปีละ1ครั้งโดยสมาชิกจะต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า 75% คนทำงาน หมวดที่ 2 การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก PEA เกษตรวิสัยได้จะทำแผนงานฝึกอบรมหลักสูตรสำนักงานสีเขียวและอื่นๆพร้อมจัดส่งบุคลากรเข้าอบรมตามแผนงานทั้งนี้เพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ประสบการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมและอื่นๆโดยคณะวิทยากรและสิ่งแวดล้อมที่ได้ผ่านการฝึกอบรมและการตรวจประเมินผลด้านสิ่งแวดล้อมสำนักงานสีเขียวจากมหาวิทยาลัยมหิดลและจากกฟผ.ซึ่งผลการฝึกอบรมมีบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรสำนักงานสีเขียวจำนวน 32 คน คิดเป็น 100% ของจำนวนบุคลากรทั้งหมดและผ่านเกณฑ์ประเมินอบรมทุกคน อีกทั้งยังมีการอบรมชี้แจงหรือ OJT ซ้อนงานด้านต่างๆเพิ่มเติมความรู้ประสบการณ์เช่นการคัดแยกขยะการจัดการขยะการใช้งานและจัดเก็บวัสดุสำนักงานเช่นกระดาษเป็นต้น รวมทั้ง OJT การจัดด้านระงับอัคคีภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน การสื่อสารให้บุคลากรภายนอกหรือภายในหน่วยงานได้รับรู้รับทราบถึงการจะทำโครงการสำนักงานสีเขียว Green Office การอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้นการซ้อมแผนดับเพลิงและการอพยพหนีไฟการรณรงค์และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมแก่บุคลากรภายในสำนักงาน PEA เกษตรวิสัยได้กำหนดผู้รับผิดชอบและแนวทางการสื่อสารด้านสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกโดยกำหนดช่องทางสื่อสารไว้จำนวน 6 ช่องทางดังนี้ ภายในสำนักงาน 1. Green Talk โดยกำหนดกิจกรรมร่วมกับ Safety Talk ทุกวันทำการแรกของสัปดาห์โดยวิธีการแนะนำชี้แจงตอบคำถามและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆด้านสำนักงานสีเขียว 2. บอร์ดประชาสัมพันธ์และป้ายประชาสัมพันธ์ภายในสำนักงาน 3. การประชุมชี้แจงประจำเดือนและการประชุมภายในหมวด 4. ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ 5. กลุ่มไลน์ Green Office กส 6. Facebook ภายนอกสำนักงาน กิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการสำนักงานสีเขียวให้กับหน่วยงานภายนอกณโรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกำหนดหัวข้อสื่อสารจากเกณฑ์กำหนดของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความรู้ทั่วไปของสำนักงานสีเขียวในส่วนที่สอดคล้องกับหน่วยงานภายนอก PEA เกษตรวิสัยได้ประเมินผลความรู้ความเข้าใจโครงการสำนักงานสีเขียวโดยการสุ่มสอบถามบุคลากรภายในสำนักงานตามหัวข้อการสื่อสารพร้อมได้จะทำกล่องข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเพื่อนำข้อมูลมาตรวจสอบวิเคราะห์ปรับปรุงพัฒนางานด้านสำนักงานสีเขียวตามลำดับต่อไปหมวดที่ 3 การใช้ทรัพยากรและพลังงานการใช้น้ำ PEA เกษตรวิสัยมีการกำหนดมาตรการการใช้น้ำภายในบริเวณสำนักงานดังนี้จะทำป้ายรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดตามจุดเปิดปิดน้ำกำหนดเวลาการรดน้ำสวนหย่อมเวลา 8:30 น.ถึง 10 น.เปลี่ยนรูปแบบการรดน้ำด้วยสายยางโดยตรงเป็นแบบ Sprinkler Water การใช้ก๊อกน้ำแบบเปิดปิดอัตโนมัติในบางจุดการใช้ถังบรรจุจัดเก็บน้ำฝนช่วงหน้าฝนเพื่อนำไปใช้งานแทนน้ำประปาหรือน้ำบาดาลสรุปผลการใช้น้ำจากเป้าหมายการใช้น้ำเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมปี 2563 เปรียบเทียบกับปี 2562 ช่วงเวลาเดียวกันลดลง 193 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 37.40% สูงกว่าค่าเป้าหมาย 32.40% PEA เกษตรวิสัยดำเนินการได้ตามเป้าหมาย การใช้ไฟฟ้า PEA เกษตรวิสัยกำหนดมาตรการการใช้ไฟฟ้าให้มีความเหมาะสมและประหยัดไฟฟ้าดังนี้ติดตั้งป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์การประหยัดไฟฟ้าตามสวิตช์ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเช่นปิดสวิตช์ประหยัดไฟฟ้าลดค่าไฟลดโลกร้อนหรือถอดปลั๊กประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อมเป็นต้น มีการเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอดไฟ LED ประหยัดพลังงานทุกจุดติดตั้ง Time Switch และสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติภายในอาคารห้องปฏิบัติงานทุกแผนกยกเว้นห้องประชุมและห้อง Front Office โดยการตั้งเวลาทำงานครั้งที่ 1 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ครั้งที่ 2 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาของวันทำการปกติ สรุปผลการใช้พลังงานไฟฟ้าจากเป้าหมายการใช้พลังงานไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ปี 2563 เปรียบเทียบกับปี 2562 ช่วงเวลาเดียวกัน ลดลง 6,354 หน่วย คิดเป็น 18.73% สูงกว่าค่าเป้าหมาย 13.73% PEA เกษตรวิสัยดำเนินการได้ตามเป้าหมาย การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินทางส่งเอกสารใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้า ทำการส่งผ่านแอปพลิเคชัน Line อีเมล Smart Invoice มีการวางแผนก่อนการเดินทางในการติดตามทวงหนี้ด้วยแอปพลิเคชัน Meter Locator คือวางแผนเส้นทางก่อนการปฏิบัติงานทุกครั้ง จัดทำแผนงานตรวจสอบบำรุงรักษารถยนต์ก่อนออกปฏิบัติงานเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ รณรงค์การใช้จักรยานหรือพนักงานใกล้บ้านเดินทางมาทำงานแทนการใช้รถเพื่อประหยัดพลังงาน เส้นทางเดียวกันเดินทางรถคันเดียวกัน สรุปผลการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากเป้าหมายการใช้พลังงานเชื้อเพลิง เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ปี 2563 เปรียบเทียบกับปี 2562 ช่วงเวลาเดียวกัน ลดลง 15,794.42 ลิตร คิดเป็น 32.96% สูงกว่าค่าเป้าหมาย 27.96% PEA เกษตรวิสัยดำเนินการได้ตามเป้าหมาย การใช้ทรัพยากรกระดาษ มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การใช้กระดาษ เพื่อให้บุคลากรได้ตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรกระดาษอย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจัดเก็บกระดาษให้เป็นระเบียบสะดวกต่อการนำไปใช้งาน โดยการแบ่งกระดาษเป็น 3 ประเภท 1. กระดาษใหม่ 2. กระดาษที่ใช้งานแล้ว 1 หน้า 3. กระดาษที่ใช้งานแล้ว 2 หน้า กระดาษเสีย การจัดพิมพ์เอกสารหรือบันทึกต่างๆ ในระบบงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ทดแทนการพิมพ์และสั่งงานด้วยกระดาษ มีการประชุมแบบไร้กระดาษ PLMS ใบแจ้งหนี้รายใหญ่ส่งผ่านระบบอีเมล งานงดจ่ายไฟใช้ระบบ DMSX สั่งงานงดจ่ายไฟและต่อกลับมิเตอร์ผ่านสมาร์ทโฟน แทนการพิมพ์รายงานจากกระดาษ สรุปผลการใช้ทรัพยากรกระดาษ จากเป้าหมายการใช้ทรัพยากรกระดาษลดลง 10% ของปริมาณการใช้ทรัพยากรกระดาษระหว่างเดือน กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม ปี 2563 เปรียบเทียบกับปี 2562 สามารถลดปริมาณการใช้กระดาษลงได้ 56.65% สูงกว่าเป้าหมาย 46.65% การใช้ทรัพยากรอื่น หมึกพิมพ์ มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การใช้หมึกพิมพ์ เพื่อให้บุคลากรได้ตระหนักถึงการใช้หมึกพิมพ์อย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การพิมพ์เอกสารต่างๆ เลือกเมนู Eco Mode ประหยัดหมึกพิมพ์ พร้อมติดตั้งเครื่องพิมพ์ไว้ที่จุดเหมาะสม ก่อนการสั่งพิมพ์ทุกครั้ง ให้มีการทบทวนข้อความให้ละเอียด ครบถ้วน ถูกต้อง หมวดที่ 4 การจัดการของเสีย การจัดการขยะ PEA เกษตรวิสัย ได้ดำเนินการก่อสร้างบ้านพักขยะ และจุดวางถังขยะไว้ในพื้นที่ หรือบริเวณที่เหมาะสมจำนวน 6 ชุด พร้อมจัดให้มีประเภทสีถังขยะ และป้ายบ่งชี้ชัดเจน โดยแบ่งขยะเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ขยะทั่วไป 2. ขยะรีไซเคิล 3. ขยะเปียก 4. ขยะอันตราย พร้อมทั้งทำการ OJT ให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการทิ้งขยะ การคัดแยกขยะ การตรวจสอบปริมาณขยะ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกต่อการจัดการขยะทุกประเภท พร้อมทั้งมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และบันทึกปริมาณขยะแต่ละประเภทในทุกเดือน ขยะทั่วไปส่งมอบให้เทศบาลตำบลเกษตรวิสัยทุกวันอังคาร เพื่อนำไปกำจัดตามระบบต่อไป ขยะรีไซเคิลถูกจัดเก็บไว้ที่บ้านพักขยะ เพื่อรอการนำไปจำหน่าย หรือนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ขยะเปียก เช่น เศษอาหารนำไปเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง หรือส่งมอบให้เทศบาลนำไปกำจัดต่อไป ขยะอันตรายถูกจัดเก็บไว้ที่บ้านพักขยะ เพื่อรอทำหนังสือส่งมอบให้เทศบาลตำบลเกษตรวิสัยนำไปกำจัดตามระบบต่อไป ร้อยละของปริมาณขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ PEA เกษตรวิสัยได้รวบรวมข้อมูลปริมาณขยะที่คัดแยก เพื่อนำไปใช้ใหม่หรือจำหน่าย โดยเป้าหมายกำหนดไว้ในการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ที่ 45% ของปริมาณของเสียทั้งหมด โดยมีการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2563 ได้ 72.32% ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย 27.32% ด้านการจัดการน้ำเสีย PEA เกษตรวิสัยมีการจัดการน้ำเสียภายในสำนักงานบริเวณห้องทำครัว โดยกำหนดผู้รับผิดชอบและแผนงานบำรุงรักษา โดยการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งดักไขมัน ตามแนวท่อระบายน้ำเสียของห้องทำครัว เพื่อดักไขมันนำไปกำจัดตามระบบ และมีการบำรุงรักษาตามวาระ เพื่อป้องกันการอุดตัน ตามขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนด หมวดที่ 5 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย แบ่งออกเป็น 5 ด้านดังนี้ 1. อากาศภายในสำนักงาน มีการกำหนดแผนดูแลรักษาความสะอาดบริเวณสถานที่ห้องปฏิบัติงานเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบ เครื่องปรับอากาศมีการกำหนดแผนการตรวจสอบบำรุงรักษาเป็น2ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 กำหนดให้มีการทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศทุกเดือน ส่วนที่ 2 กำหนดล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ โดยจ้างเหมาบุคคลภายนอกทุก 6 เดือน เครื่องพิมพ์เอกสารมีการกำหนดแผนงานทำความสะอาดทุก 1 เดือน เพราะมีการจัดแยกไว้ในพื้นที่ หรือจุดที่เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศ มีการกำหนดแผนทำความสะอาดห้อง พื้นเพดานห้องทุกวันทำการ มีการกำหนดจุดสูบบุหรี่ 1 จุด พร้อมติดตั้งป้ายรณรงค์เลิกสูบบุหรี่ การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสำนักงาน มีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันทั้งอากาศ เสียง ขยะ และน้ำ โดยกำหนดไว้ใน TOR ของงานก่อสร้าง มีการกำหนดมาตรการควบคุมควันท่อไอเสียรถยนต์ จักรยานยนต์ พร้อมติดป้ายขอความร่วมมือ ดับเครื่องยนต์ทุกครั้งขณะจอดรถยนต์หรือจักรยานยนต์ มีการปลูกต้นไม้ยืนต้น ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจน และกำจัดสารพิษภายในและภายนอกอาคาร 2. แสงภายในสำนักงาน มีการดำเนินการตรวจวัดความเข้มของแสงสว่าง ภายในห้องทำงานปีละ1ครั้ง ด้วยเครื่องมือวัดที่ได้มาตรฐาน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ 3. เสียงภายในอาคาร PEA เกษตรวิสัย ไม่มีแหล่งก่อมลพิษทางเสียง ที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของบุคลากร และมีการกำหนดมาตรการ แผนสำรองเพื่อจัดการเสียงที่มาจากทั้งภายนอกและภายในอาคารสำนักงาน เช่น เครื่องพิมพ์เอกสาร กำหนดมาตรการควบคุมดังนี้ 1. วางเครื่องพิมพ์ห่างจากผู้ปฏิบัติงาน 2. ทำการบำรุงรักษาทุก 3 เดือน การก่อสร้างปรับปรุงหรือต่อเติมอาคาร กำหนดมาตรการควบคุมดังนี้ 1. กำหนดให้มีการก่อสร้างหรือปฏิบัติงานในวันหยุดราชการ 2. มลพิษทางเสียง จากภายนอกอาคารมาตรการควบคุม หากมีการก่อสร้างบริเวณใกล้เคียงสำนักงาน และส่งผลกระทบต่อพนักงานดำเนินการแจ้งผู้รับเหมาทราบ โดยให้ควบคุมมลพิษทางเสียง 4. ความน่าอยู่ดำเนินการแบ่งพื้นที่พร้อมกำหนดหน้าที่และผู้รับผิดชอบของแต่ละพื้นที่ดังนี้ ภายในอาคารสำนักงานแบ่งเป็น 5 โซน ภายนอกอาคารสำนักงานแบ่งเป็น 3 โซน พร้อมติดตั้งป้ายบ่งชี้จะทำพื้นที่สูบบุหรี่ พื้นที่ถ่ายภาพ พื้นที่นั่งพักผ่อน ศาลาพักคอย ประดับตกแต่งสวนหย่อมด้วยการนำไม้เรียวสายไฟที่เหลือใช้ มาทำเป็นไม้ระแนงกั้นแนวรั้วสวนหย่อม จัดทำทางเดินด้านหลังอาคารสำนักงานให้มีความสะดวกปลอดภัยน่าอยู่ มีลานออกกำลังกายที่สะดวกเหมาะสม การควบคุมสัตว์พาหะนำโรค มีการกำหนดแผนการควบคุมสัตว์พาหะนำโรค พร้อมกำหนดผู้รับผิดชอบ ตรวจสอบรายงานผล ตามแผนงานกำหนด พร้อมกำหนดแนวทางการจัดการ แก้ไขเมื่อพบสัตว์พาหะนำโรค 5. การเตรียมความพร้อมต่อสภาวะฉุกเฉิน มีการกำหนดแผนการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น และแผนฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ซึ่งการอบรมดับเพลิงขั้นต้น มีผู้ผ่านการอบรมไม่น้อยกว่า 40% ของพนักงานทั้งหมด โดยบุคลากรทั้งหมดเขาฝึกซ้อมอพยพหนีไฟอย่างน้อย ปีละ1ครั้ง มีการกำหนดเส้นทางอพยพหนีไฟธงนำทางหนีไฟไปยังจุดรวมพล พร้อมสื่อสารให้บุคลากรทุกคนรับทราบ มีการจัดทำแผนฉุกเฉิน กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เป็นปัจจุบัน อุปกรณ์เครื่องมือ ระบบดับเพลิง และป้องกันอัคคีภัย มีความเพียงพอและพร้อมใช้งานเสมอ ระบบสัญญาณเตือนแจ้งเหตุเพลิงไหม้ มีการตรวจสอบเดือนละ1ครั้ง พร้อม OJT และสื่อสารให้บุคลากรทุกคนเข้าใจ วิธีการใช้งานและการตรวจสอบเบื้องต้น หมวดที่ 6 การจัดซื้อจัดจ้าง PEA เกษตรวิสัยได้มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะให้มีบัญชีรายชื่อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้สินค้าที่เป็นฉลากเขียว ตะกร้าเขียว ฉลากลดคาร์บอน ฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ฉลากประสิทธิภาพสูงสุด มีการจัดซื้อสินค้าประเภทวัสดุอุปกรณ์สำนักงานจำนวน 58 รายการ ตัวอย่างเช่น กระดาษถ่ายเอกสาร น้ำยาลบคำผิด เป็นต้น โดยผลการรายงานจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ภายในสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเดือนล่าสุด ปริมาณสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคิดเป็น 40.52% ของการจัดซื้อ PEA เกษตรวิสัยมีการทำข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมกับผู้ประกอบการหรือบุคคลภายนอกที่เข้ามาปฏิบัติงานภายในสำนักงาน และมีการจัดประชุมชี้แจง การทำความเข้าใจด้านโครงการสำนักงานสีเขียว เพื่อให้บุคคลภายนอกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติงานให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ส่วนบุคคลที่มีการว่าจ้างให้อยู่ประจำสำนักงาน เช่น แม่บ้านพนักงานรักษาความปลอดภัย จะมีการประเมินผลตามข้อตกลงประจำทุกเดือน และบุคคลที่มีการว่าจ้างที่ไม่อยู่ประจำสำนักงาน PEA เกษตรวิสัย จะทำการประเมินตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในสัญญาทุกครั้ง PEA เกษตรวิสัยไม่มีการจัดประชุมนอกสถานที่ แต่ได้มีการสำรวจตรวจสอบสถานที่ไว้ กรณีมีการประชุมจำนวน1แห่ง ซึ่งผ่านการประเมินเบื้องต้นในรูปแบบ Green Meeting ตามเกณฑ์คัดเลือกสถานที่จัดประชุมของสำนักงานสีเขียว
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมมุ่งสู่การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อบัญญัติสำนักงานสีเขียว